สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภ คนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าคนลัคนาราศีพฤษภนี้นะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นดาวราชาโชคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หยิบจับอะไรเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภนะคะ หรือทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าสำเร็จได้ง่ายเหมือนมีโชคอะนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่คิดที่จะทำอะไรเนี่ยก็มุ่งมั่นทำตั้งแต่ต้นเดือนไปนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปเนี่ยนะคะ ตัวตนของเราก็อาจจะเริ่ม drop ลงนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ของเราเนี่ยนะคะ หรือดาวเจ้าเรือน ลัคนาหรือว่าตนุลักษ์ของเราเนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนพันธุได้ได้ตำแหน่งถึงความมั่นคงก็จริงเนี่ยนะคะ แต่มีดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เล็งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความติดขัดมีปัญหาได้นะคะ เพราะเนื่องด้วยดาวศุกร์และดาวเสาร์เนี่ยนะคะเขาเป็นศัตรูกันนะคะ เมื่อเล็งกันส่งอิทธิพลถึงกัน ก็ทำให้ไม่เกิดความราบรื่นในสิ่งที่เราตั้งใจที่ทำหรือเราทำอะไรก็ตามเกิด การติดขัด การมีปัญหาได้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าท่านก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่เรือนพันธุนั้น ก็พบเจอกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุของท่านเองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีผู้ช่วยเหลืออยู่ เกื้อกูลกันอยู่ ช่วยในการแก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆได้นะคะ แล้วมองเห็นอีกว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะ เรื่องการเงินการทองของท่านเนี่ยนะคะก็มีความมั่นคงดีอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งราชาโชคและได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลส่งอิทธิพลให้กับเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มี ทรัพย์สินหรือว่ามีรายรับเนี่ยเขาเรียกว่ามีรายรับเงินทองเนี่ยนะคะ รายได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ มีความมั่นคงที่ดีอยู่ อยู่ในเรือนพันธุด้วยนะคะ และก็ยังเล็งกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพล แต่เมื่อดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงนั้นก็อาจจะมีกระแสแปรปรวนหน่อยนะคะ เกิดความติดขัดได้ด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามากวนนะคะ เข้ามากวน ได้รับกระแสอิทธิพลจากดาวเสาร์อีกเนี่ยนะคะ ศุกร์กับเสาร์ไม่ถูกกัน แต่อยู่ในเรือนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะกวนเราเราหน่อยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปดังที่เราหวังเท่าที่ควรเกี่ยวกับรายได้รายรับนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานล่ะ การงานจะเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวราหูนะคะ ออยู่ในเรือนวินาศ เป็นปีแล้วนะคะทีนี้ก็กำลังจะออกเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาอยู่ปีครึ่งนะคะปีครึ่งดาวราหูเนี่ยนะคะ ก็ มองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะการงานเนี่ยนะคะก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะงานที่เราทำอยู่เบื้องหลังมากกว่างานออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะหรืองานที่เกี่ยวพันกับคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะเด่น นะคะปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นค่ะ สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปบ้างเหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ และเดือนนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะติดขัดได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องระวังในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ อาอาจจะต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบมากหน่อยเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นมองเห็นว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันได้นะคะเจ้าชะตาเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ใน ในในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยนะคะเข้าอยู่ราศีกันดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วมีดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะโคจรเข้ามาร่วม ในเรือนปุตตะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะมีความขัดแย้ง ความเขาเรียกว่า คือความคิดเห็นแตกต่างกันนะคะกับคู่ครองคนรักได้นะคะแล้วก็จะเกิดปัญหาได้เช่นกันมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะต้อง ระมัดระวังเรื่อง อารมณ์นะคะเรื่องอารมณ์แล้วก็อย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าวู่วามเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะก็พยายาม ใช้เวลาคิดให้มากหน่อยนะคะอย่าพยายาม เหมือนประชดประชันหรือ อย่าพยายามที่จะรีบแก้ไขนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดการแตกหักอะไรกันได้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราคือดาวอังคารเนี่ยนะคะเจอกับดาวคู่ศัตรูคือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะเมื่อมาร่วมกลุ่มกันอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งก็เป็นเรือนแห่งความพอใจความสุขใจเป็นเรือนแห่ง บุตรบริวารเป็นเรือนแห่งเขาเรียกว่า เรือนแห่งการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดปัญหาได้มองเห็นได้ด้วยนะคะว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ยเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะก็จะก่อให้เกิดปัญหา ติดขัดนะคะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรแต่ปัญหานั้นก็จะได้รับการแก้ไขได้อยู่นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะคะกับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะคะจะมีการแลกเรือนกันหลังวันที่สิบแปดเนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ถ้ายังมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆก็จะสามารถแก้ไขไปได้นะคะจะมองหาทางออกได้อยู่แต่ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็ต้องแก้ไขถ้าเราไม่แก้ไข มันก็จะ ไม่ใช่อ่ะนะคะเพราะว่าดวงชะตามันต้องได้ได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น คุณก็จะได้รับการแก้ไขโดยตัวคุณเองอ่ะนะคะก็จะเป็นคนคิดหาหนทางออกไม่ว่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์จะมีความตึงเครียดหน่อยเนี่ยนะคะก็ ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบแปด กันยาไปเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าเล็งดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ตึงเครียดมากหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่จะริเริ่มมีความรักหรือว่าตกลงปรงใจกับใครอะนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็จะไปเจอดาวคู่ศัตรูอีกดาวศุกร์เนี่ยนะคะปลายเดือนกันยาก็จะเข้ามาเล็งดาวเสาร์อีกก็ความรักมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองไว้ดีๆก่อนดีกว่านะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีความรักอย่าเพิ่งตกลงปรงใจกับใครส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ประคับประคองจิตใจให้ดีๆอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรัดถ้าเวลามีปัญหาอย่ารีบเคลียร์เนี่ยนะคะอย่าแบบวู่วาม ในการ ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหามันจะไม่เกิดผลดี อย่างเงี้ยนะคะก็จะผ่านไปได้นะคะสรุปโดยรวมนะคะสรุปโดยรวมการเงินมั่นคงค่ะ การเงินยังดูแล้วยังไปได้ดีไปได้สวยการงานจะมีการแก้ไขมีปัญหา แต่จะได้รับการแก้ไข แล้วก็แก้ไขออกมาได้ดีด้วยนะคะแต่ว่ามันต้องฝ่าฟันก่อนต้องมีอุปสรรคก่อน ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ประคับประคองค่ะอย่าให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อย่าได้ ทำให้มันเป็นเรื่องราวที่มันบานปลายนะคะก็ประคับประคองจิตใจเราด้วยนะคะอย่ารีบเคลียร์อย่ารีบ ตัดสินใจนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมสร้างกุศลในการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสวัสดีค่ะ